มาชมปลาตัวใหญ่กันนะคะ
โอ๊ย
วันนี้น้องต้นกล้าจะยกปลาตัวใหญ่นะคะ
ใส่ไม่ได้เรื่อง
ยกหัวมัน
ยกไหวไหม
กลัว
ยกหัวมัน
เอาต้นกล้าเอา
อ่ะงั้นต้องกล้ายกหางเดี๋ยวพวกไม่ยกหัว
อ่ะ
หาง จับได้ไหม
จับได้จับ
จับได้ ยังไงไปเอามาจากไหนเนี่ย
กลัวดิ้นอ่ะ
ตายแล้วไหม
โอ้โหเอาพี่ข้าวยกไหวไหมนะ ไปยกออกไปข้างนอกมันไปยกชามออกไปก่อน พากันหามชามออกก่อนโอ้ไหวไหม
กลัว
โอ้โห
โอ้
เร็วต้นกล้าเร็ว
เร็วเร็วเร็วหามเร็วช่วยเร็วหาม
ไป
กลัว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  กลัว กลัว อุ้ยพี่
แล้วยายไรจะเอามาทำอะไรกิน
หามไปหามไปทำอะไรกินดีอ่ะ อยากกินอะไรลูกอ่ะ
อันนี้มันคือปลาอะไร
ปลาบึกค่ะปลาบึก
ไป
ปลาบึกเหรอ
ยกไหวไหมเอาลองยกให้ยายดูสิพี่ข้าวยกให้ยายดูสิ ยก
ไป
อึบ
ยี่
อึบยกไหวไหม
ยี่
เออเอายกดีๆลูก
ยี่
เอ
พี่ก็อยู่ได้ไงอ่ะ
อนั่นแหละเห็นเขา
ว้าว
อึบน่ะหนูพี่ข้าวเก่งมาก
โอ้
โอ้โห
นี่ก็อย่างกับอุ้มนางเงือก
พี่ข้าวเก่งมากโอ้โห
นางเงือก
หนักมาก
เอ
นางเงื
้
อกนี่คือนางเงือกขนาดแท้
ย โอ้โหเอากล้าสิกล้าเอาไหวไหม กล้าเอาไหวไหมเอาแม่ใหญ่มาจัดการก่อน เอามา จะทำให้
กลัว
ฮะ เอา มันอันนี้เดสมอลเล่แล้ว
เดสมอนมันตายแล้วไม่ใหญ่
ตัวเย่วาตาลาเบ้ไอโก
เลยใส่เราก็ได้
แต่มันก็กลัว แล้วเดี๋ยวก็กลัว
กระเทนไง
มาช่วยกัน
เห็น
มาช่วยกันได้เอาไป
กระเทนอะของสดๆดิบๆไม่บอกกระเทน
มาช่วยกันได้เอาไป
แต่เห็นถือได้
ปลาใหญ่ ปลาบึก ปลาบึก